สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำทาวน์โฮมนะคะ อยู่ใกล้ MRT คลองไผ่ 400 เมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ที่ดินกว้างมากเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะทุกท่าน 43 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองไผ่เพียง 400 เมตรนะคะ เป็นบ้านหลังริมสุดเลยนะคะ สามารถต่อเติมเป็นหลังใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะทุกท่าน ราคานะคะ 3,300,000 บาทค่ะ ขนาดของพื้นที่ 43 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 99 ตารางเมตรนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เป็น 2 ชั้นนะคะ ประตูหน้าบ้านหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต อยู่ใกล้ตลาดบางบัวทอง อยู่ใกล้ตลาดบางใหญ่ บิ๊กคิง บิ๊กซี อยู่ใกล้ศูนย์โตโยต้า อยู่ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวนายเอก เดินไปนิดเดียวก็ถึงนะคะทุกท่าน พิกัดของบ้านหลังนี้นะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับรายละเอียดและเบอร์โทรติดต่อผู้ขายนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถที่จะโทรไปคุยก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เป็นทาวน์โฮมนะคะ ทาวน์โฮมอยู่ใกล้ MRT คลองไผ่ หมู่บ้านบางบัวทองค่ะทุกท่าน เข้าซอยนิดหน่อยเท่านั้นนะคะทุกท่าน ในหมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านบางบัวทองนะคะ ซอย 2 เป็นซอยตันนะคะ เดินออกไปถึงปากซอยก็ 200 เมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน เป็นซอยที่เงียบสงบนะคะ ไม่มีผู้คนพลุกพล่านค่ะทุกท่าน มีความเป็นส่วนตัวนะคะ บริเวณใกล้เคียงก็ไม่เปลี่ยวนะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ มีจุดจอดรถตู้เข้าเมืองนะคะ มีวินมอเตอร์ไซค์นะคะ และเป็นจุดต่อของรถไฟฟ้าด้วยนะคะทุกท่าน โครงการสร้างบ้านไว้ดีมากเลยนะคะ ต่อเติมครัวหลังบ้านเรียบร้อยด้วยนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนัดชมกันก่อนได้สายตรงไปยังเบอร์ผู้ขายใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ พร้อมทั้งพิกัดของที่ดินแปลงนี้ด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี